EyeHerbs อี พี สิบเก้า นี้อายจะพามาทำขนมลืมกลืนกับน้ำขิงชูการ์ฟรีกันค่ะ ส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ เริ่มจากเทแป้งทั้งสองอย่างลงในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นทยอยเทน้ำเปล่าลงไปเรื่อยๆ คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดนะคะ เสร็จแล้วใส่ส่วนผสมลงในหม้อ เปิดไฟกลาง กวนไปเรื่อยๆ จนเนื้อขนมเริ่มเหนียว หยดกลิ่นลงไปตามใจชอบ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยแบ่งออกเป็นสามถ้วย เพราะวันนี้อายจะทำทั้งหมดสามสีนะคะ หยดสีที่ชอบลงไปและคนให้เข้ากัน พักไว้ให้อุ่น ระหว่างรอเรามาฟังสาระดีๆกันดีกว่าค่ะ ขิงมีสรรพคุณบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แก้คลื่นไส้อาเจียน บำรุงไฟธาตุ รักษาอาการหวัด และทางสุคนธบำบัด ใช้น้ำมันหอมระเหยจากขิง ช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าของจิตใจ เกิดอาการตื่นตัวและรู้สึกอบอุ่น กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และขิงยังช่วยเพิ่มน้ำนมสำหรับคุณแม่ เนื่องจากขิงมีรสเผ็ดร้อน จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้มีน้ำนมเพิ่มมากขึ้น ต่อด้วยทำน้ำกะทิราดหน้ากันค่ะ เริ่มจากใส่กะทิลงไปในหม้อ ตามด้วยแป้ง น้ำตาล และเกลือ คนให้เข้ากัน ให้น้ำตาลละลายทั้งหมด เปิดไฟอ่อน กวนกะทิไปเรื่อยๆจนข้น และปิดไฟพักไว้ให้เย็นสนิท นำเนื้อขนมและกะทิที่เรากวนไว้ใส่ถุงบีบ หรือถ้าใครไม่มีให้ใช้ช้อนตักใส่ถ้วยเล็กสำหรับเสิร์ฟได้ค่ะ วิธีบีบก็บีบตัวเนื้อขนมลงไปก่อนประมาณครึ่งถ้วย แล้วบีบกะทิลงบนตัวขนมให้สวยงาม โรยถั่วที่เตรียมไว้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แต่ไม่พอค่ะ เพราะเราจะต้องจิบน้ำขิงสูตรชูการ์ฟรีด้วยนะ เพราะช่วงนี้เป็นฤดูฝน เราต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นเข้าไว้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ